สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุภูสุคนมาพบกับคุคิวอีแล้วเ้นเกาเซนเดิมพี่นอนะ้องเนาะยู่ระบางทาาพี่น้องรถจอดจะหันพี่น้องนี่มือ่อนี้แก้เครื่องมาแบบเต็มอัดเลยพี่น้องเนาะเต็มเปาพี่น้องเต็มเปามาแวะซสือ,อยูตลาดเมืองผู่คาพี่น้องเนาะเต็มเปานั่นคือมูลค่ายู่ทีหกแสน0กับสิมาหาพันกีบ 10, พี่น้องก่าพอดีมีผู้ใญ่เจบุญเนาะฝากคุคิวมาเลาะซสือเครื่องอ่าเป็นเครื่องกินแหละพี่น้องเนาะเป็นเครื่องกินเครื่องใสอ่าประเภทอ่า อาหารแห้งประเภทเครื่องใส่เนาะสบู่แปรง,งนัวลยังอีกประมาณนี้แหละอาจจะเอาไปตอดเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องลาอา่ะฮะน้องลาพร้อมกับอา่ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะมาแบบมาเยี่ยมยามน้องนะพี่นจจเนาะการที่เราไปก็คือคุกคี่านทางพอดีก็เลยมาหาน้องเลยเนะาะอ่ากะบุหัวน้องสิเหลือคองเียนแล้วหรือบอเอาเป็นว่าเอาไปพบพ,พอกันยุทธีนั่นเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องไปน้ำกันเนาะไปเบิ้ลน้ำกันเราหน่องอยู่กันหรือเปล่าสบายดีอีกคนนึงเด้อพี่น้องนะพอดีหน่องลายอยู่น่าจะเริ่มเหยนรล่าน่าจะ่นเป็นอนันตรายหรือเปล่าไปัถ่ายสบายดีหน้องลาครับ <Wow. S 2> สบายดีโอเคยังอ๋าน่องลาให้ยังครับเชยเื่อนเชียยานล่าสบายดีสาดีทางาเอนางเื่อเสื้อไหมบ้านเสื้อไหมบ้ไอเสืส้อผ้อามาใหา้เอาไปาไรงนียนะันนี้นไปพักก็เออ เอ้าสบายดีโอ้นี่กินบ่ขนมกินบ่เน่ยไปกินขนมหรอไปยกเตาไอ้มาไหมแถวสองสองคนห้ามกันกันอะไรไหรสองคนห้ามกันเด้อเป็นยังไงสบายดีเนาะเฉยมื่อยโทรห่านของลาบ่าได้เอาหมูเหนียวไปเวียกอันเข้าตายนี่ไปทานเข้าวไปเวียกแล้วครับ กินข้าวแล้วคนนี้ก็มืโดยโดยโดยน้องลาน้องลามานีกันไหมผักพรอนกันไหมน้องลาทางยาอันนั้นเป็นส้วนส้วนจาวันหนึ่งมาเป็นตีของเขาของเขาอ๋อวันนี้มีสมุนเดี๋ยวไอเอาขนมแจกเด้สบายดีมั้ยบดูสบายดีเออวันนี้ไอลืมไม้บอาแห้นนิดนึงเด้อผมมีไม้เล็บเสือนิดนึงสิบ่ได้ยินเสียง บ่ได oh, right oh, uh ้ไปโรงเรียนวัน okay. นี้ไปยังคือบุ๊ดไปพักอาจารย์บอกว่าพักวะที่โอ้ไอโทรห้าเราบ่ได้บ่มีเงินนะโทรศัพท์เออก็บ่๊ดมียังไงมันนำเครื่องมาให้วันนี้นะมาแกมั้งลูกมียังไงเอาบ่ลองแกมั่งเออไปเห็นนางโอ้ได้วันนี้นะ Nàng ô bay bay bản cáo à? Ờ. Chúc ô bướm mình nhang đây. Áo vào áo vào. Ờ, tất tất giờ anh này ai tặng chai sỉ mà hay nàng ô tôi đi này cho là nòng nòng chỗ là ao dài nòng nòng theo này con Rồi có trông hay nàng ô đấy đấy. แต่กินบ่อคนท้นองแตกินบ่อแต่กินแล้วนั่งลาย้ายแล้วก็ขอบใจนั่งลายด้วเด้อเป็นบ่ขอบใจ <c oughs> เป็นเนาะ<ล>กินแล้วเมื่อตองเอาเปลือกทิมเท้านี้เด้อ <c oughs> เปลือกเอาไปทิมบ้อนพีเขาจเจ้าเอาให้ทิมขี้เยอะเด้อ <c oughs> ไปใส่เป่าใส่กระตา่ายต่างต่าง,ง <c oughs> ทิมเท้านี้เหมือนไงไอมาเมื่ได้ซื้อมาให้กินไดนเหมือนนั่นนะขอบใจนะขอบใจนะขอบใจมาเชียว โอ้สมุนไลายเด้เนาะเออยย้ายมันควายควายกันเด้อนองก็กินก็กิกนแล้วก็เอาไปใหน้นางโอนะเนี่ยตัวนี้ไอ้ฟางให้นางโอตัวนี้เนาะให้นางโอกับขนมนองก็กินได้แล้วก็ใหน้นางโอนะพอดีมีผู้ใ้ญยใจาบุญเพิ่นฝา,ากมากแล้วก็ฝากมาตอนนางโอได้ป่ะเม่อยุ่งวันนี้เนาะกตบว่าเป็นเนี่เครื่องหนึ่งเครื่องนองม่แดงนี่นหะไอ้ก็คุณนตันี้นี่แฟบ จุกอะไรบางอ๋ครับ,อบเอาหน่อยยิ่งขนมนี่นังเกย์เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอ่าอันนี้จะเป็นเครื่องอาบน้ำเนาะสบู่แฟบแล้วก็พิเศษอีกโอ้อันคอยเห็นจอยจอย,จอยนี่ก็เลยซื้อ,อตัวนี้มาให้โม่ออื่นไปสักอย่าง <c oughs> ข้าไก่กินได้รดี

เอออาหลนี่โอเคทางร้านทางนี้หมดตัวนอู่ตันาอูอ่ะอ่าหลลายเยอะเนาะนี่เนาะสเให้มันหอมๆเลยวันนี้เด้อแล้ใครวัได้กินมาไหม อันเป็นพญาใจบุญบอกบอกคอยซื้อมาฝากนะซื้อมาฝากเป็นอันนี้นะจะเป็นอาหารแห้งแหะปลาองปลายำๆอันนี้ก็อนเอาไปกินยำซุกเซินเมื่อแมนกินทุกมือได้กินทุกมือนี่ผมกูดคือยำๆแล้วนะกินยำซุกเซินคือยำบระทันเม่ยังกินฝากไปตรงนียนี่ยำๆกินปองปลาอันอันนี้ก็ใส่เลยตามพเธอใส่เลยสบู่โอ้โหคอยว่าจะซื้อเป็นเกลือแปรงนัวแต่ว่ามันเอามาลำบากก่อนหนองไปเซียว้อ เป็นเกลือเป็นตังนัวอะไรมันมดเป็นมักเพชรยังเนาะอยูยูจะไก่ไก่ก็มีเนาะนเนาะนี่ก็เอาคนละอันหมายทุกแขวอันอันเก่าบดีแล้วก็เปลี่ยนเลยเอาไหมหนุ่ยดูขับใจมั้งลูกหนาวแนวบัดอุ้นแนวดี ก็จะได้ลาได้โทรศัพท์โทรหาเอื่ยได้ปรได้แต่ว่าคุยไม่สื่นเจอบอไดเป็นยังไงบอไดสร้างหรือเปล่าสร้างต่ว่าโทรอยู่แอปใดโทรหาเอื่อยอยู่บนแอปใดอยู่ไม่สื่นเจอบอไดอ๋อขอบใจมาตรเติมเงินเอาไว้ อันบ่แม่นว่าสิเติมตลอดเลยเอาไว้ยามโทรหาเอื้อยแล้วค่อยค่อยเติมก็ได้นะนี่อ้ายอันนี้ก็แม่นเอื้อยของเฮาแหละเออเอื้อยตงเฮือนน่ดๆๆัีเอื้อยอ๋อแม่นตังตงเฮือนติอ๋อสดีเเอ้ยเนาะนีกลูกเออๆๆๆๆอ่ามื้อนี้บ่ได้เอาไม้อันเน็บเสือมานี่เว้าแฮงนึงเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินเสียงเจ้าๆๆนงลาเว้าคอยพด เขาจ้าบอกว่าเนาะน้องหล้าบอกคอยพดหักซาบัตรเติมเงินไว้นะ้วเช่นนึงเนาะพอดีหนึ่งหนึ่งเช่นกิบเรามูนาไอซีเติมให้อีกพอดีเพิ่นฝังมาเนี่ยเป็นพอหักของน้องอะไรพอบันไซนี่จื้จ้าจือ่าเพิ่นฝังมาซื้อบัตรไอว่าจิเติมเขาอันเบอร์โทรน้องเราได้ป่ะมูนี่ว่าจิมาห้าเลยก็เลยซื้อบัตรมาให้ซะเอาไว้มืดเดี๋ยวเราไอค่อยเติมให้เนาะแต่ว่าอันผู้ต้องใส่ใส่ไลน์ได้มือนดอซีเท่าห้าเอิร์เลยค่อยเติมก็ได้เนอรหักซาเอาเนอร แต่เธอห้าเอือยใช่เนาะเออกะน่าจะมีความสุขกันแหละแต่เธอห้าเอือยใช่ป่ะเอาเอาขนมขนมไหมอายคือไม่เคยเห็นจจ๊เธออันเอือยผู้ที่ยุ่งสนขัวหันซื้อซื้อปอกหันบ่มายามาช่วงนี้มาวันนั้นมันก็มาวันนั้นก็มาอ๋อ อยู่หาอาหารจุกหน่อยหอดเดินจีบเสื้อเราของกับมนลเลยอ๋อแน่ร่างอันผู้ใหญ่จะบุญเพิ่นฝากมาทำบ่อนอันอ้ายว่ามีดินแม่นมีอยู่ทั้งสมมุติเราจะเฮ็ดเฮียนเฮ็ดเฮ็ดเท่ก็ได้อ่ะมันดินกว้างสักได้เดี๋ยวอันนดินยังห่วมกันเนาะยังเหมือนไปท่ามอันไอ้ควายเนี่ยห่วมห่วงกันมีเจ้าคนพอเข้าไปควายสองคน ไอ้ไอ้ควายเออไม่แพ้ไอ้ควายดินนพ่อกับแม่เออพ่อแม่เ่ากับพ่อไอ้ควายสร้างหนึ่งกันแน่กว้างนะกว้างโอ้กว้างหนึ่งนึงอันอันว้อยู่ไปอ่าอันมันสมมุติเราปั้นกันได่ไถ่คนละเท่าใไถ่คนละจักรแมทคนจักรแมทมามันสิไปเมตรเลยนะไถ่คนละสิไปแมทคนสิไปแมทเจ้าอ๋อวายไปห้ายังมัทันไปห้ามันเนี่ยจะไปห้ามันเป็นแม็นดินเจ้านะปุ๊บเป็นดินหนองล้านอ๋อ ยุคนนี้บ่มีคนแบบอยากคายดินเด้โอ้โหนะนูวเขาจะเาคายดินนี่แพงบะกันควา้างนเขาก็มาคายแพงสมมุติว่าประมาณประมาณซิมหาคูนซาวม้วนาน,น,นเลยบึ้งอนนี้ก็ันติกอนนะตัวอันตันี้ไแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้นี่เท่าไรสิบเจ็ดล้าน,น แล้วอันปัจจุบันนี่ดูคือะไรเขาคายเขาบ่คายอ่ะเออเดี๋ยวนี้แพงขึ้นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แพงขึ้นเจ้าบ่มีคายอ่ะบ่บ่มีอ่าผู้ใดมีเด้อดินจะคลายแถวนี้อยู่อ๋อหนองหราบบ่มีดินอยู่เนาะอันนี้เป็นดินเขาจ้าแม่นอันนี้ก็แม่นดินของก็ว่าอันนี้มันดินคนนี้ไมอันอย่างน้องหราบบ่มีดินเถอะเจ้านี่มีแล้วเนาะ แต่ว่าขันไปผู้เพื่อนก็ช่วงที่หนองราบบ่มีไปยันมันเจ้าไดมั้งก็ปลูกอยู่ฮันเน็ดยู้นำกันอยู่ฮันหมได้เอออยู่เป็นยังก็อะอนาคตหนองราก็จะมีผัวเจ้าก็จะมีเมียอยงสิดูอยู่นำกันก็เนาะมันมีอนาคตตัวหน้ามันกันมันมีผัวมันก็เอาของผัวมันเดี๋ยวดินต้นตัวย่างของผัวมันผัวมันปลามันสซั่งแต่ยังยังโดนดอกนอเดต๋ยนี่ จักปีเด้อสิบเอ,อ็ดสิบสองอู้อีกประมาณสาวปีเคยเอาพัวนั้นเนาะเห็นจบก็งเคยเอาอันนั่นล่ะอันทั้งมดทั้งบุญน,นี่แหละอันนี้เป็นอันผู้ใหญ่ใจบุญมีอยุชามสามทานน,ทน,านี่เพิ่นซื้อมาให้เนี่ยอันฐานทีนึงเพิ่นซื้อไอนิคมหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเงินไทยเนาะฐานทีสองคือ อจยลเล่นหนึ่งพันบาทแล้วก็ทานทีซ้มคืออ่าอายวันชัยนาอน้องน้องตองเอิญพอนะยเพิ่นเพิ่นฝากมาสองพันบาทแล้วก็อีห้าร้อยบาทได้ไปเติมบัตรให้น้องเลยแก็แบงค์แบงค์สี่ยังให้น้องสมโอได้น้องโอเออก็อันสื่อนี่เมื่อประมาณหกแสนกีบเดียวเงินยังเลือยอยู่เงินเลือยเจ็ดเจ็ดแสนกว่าเดียวเดียวสิมอบให้ทางน้องละเอาไว้ใส่ใจในของครัวบ่แม่อมานั่ง พวแม่ว e, ่าได้เงินเราจิไปใช้หาหามแม่ได้เนอะเอ๋บัดเอ้าโอลาโอล่าว่าบูว่ามันทามเอาซองเส้นอยู่ไปซื้อเสียงเกือบกับกระตาพอไม้เกือบกับกระตาเปรอะ้ไปเห็นวะอ๋อขันขันจำเป็นเราเอไปซื้อเออหมุนเะให้มาเอาไม้ปลาซื้อไหมว่ามันปะเครียดป้าปาซื้อใหม่มาผู้เพื่อนที่เจ้าใหม่ในคิวนเท่าไห่คิวนึงซองหลัไปาเท่าไหร สซอหลันซีหลันซีเนี่เอามาจำเฮือนดีไหมเามาจำเพือนอ๋อเด้อเดอันหน่องยักได้เกือบเกือบเกือบจะได้เกือบเกือบตีบานวหรือว่าเกือบเกือบผาธรรมดาเกือบชื่อธรรมดาตอนแรกเกือบทื่อธรรมดากระเป๋าเปยไปโรงเฮียนน้องบุมมีว่ากระเป๋าเปยทุ่งมืออ๋อชื่อไอ้งกินเหรอชื่อไอ้โมล่งนี่อ่าื้อไอ้ลงกินโนนี่ น้องลาคือจอายในคนมาบักอะไรเบื่เห็นนพี่น้าที่ก็ได้อันไปสื่อเกือบกุบกระเป๋าหันเงินซองเซ็นกี่บาทก็อได้ยังอีกอยากได้ยังอีกอได้ยังยังอีกไม่นังไ่นังอ๋อเดินเดินดิคือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากอายมาท้ามือสมมติว่า สเห็ดเทียนเห็ดยังไหยี่ในมีดินแร่ในเพิ่นมาท้ามเน่ก็เลยอยากมาท้ามไอ้ไอ้ล่างว่าดินหันกว้างซ้ำใดเห็ดเทียนได่บ่อหนะาอันนั้นเขาเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเดี๋ยวถ้าว่าเพิ่นอยากชวนเราก็ไอ้ค่อยมาหาอีกเนาะไอ้่าสิลมนำน้ำเอื่ยของน้องเอื่ยจันทร์ท่นโทรหาเอื่ยกับบัวบางเมื่อเมื่อใดเราบางเราบอกเราโทรหาได้เลยสิปรึกษาทัาสมุติว่าอยากเห็ดเทียนให้เห็ดอยู่บนไต่เน้ก็เอาเอาแต่ว่า khương thì nòng như đại con khương sải xoăn tuôi con nó ai có bố khuu lẽ khương sải xoăn tuôi nòng mình nhang đại nòng ở bên sườn để ăn ngân hay à, à, àu gì, <laughs> ngân, ngân lưỡi mà u jet chain, ài nòng jet chain, tiền ngân mà jet chain quá, anh à, bố mẹ nó mất jet chain này, nòng Cấp ải lăng, mà kinh đai văng mà bên sườn, gấp bên sườn, gấp bao bì, nòng gấp sườn anh ứn ứn thì nó tổng cả nó จะเป็นอันไซพ้มบอกอันไซเกือบเป็นยังประดับประดาอย่างก็ไปสือมาเวลาไปโรงเรียนฐานอาบุ๊มมีในกับไปสือเนาะเกือบซอสเกือบผ่าเลือดก็เอาไปนำอะไรหลางเนาะก็อันนี้ไอ้ไอ้ฟากเนาะเงินเลือดมาจากอันเช็ดแช่นี้ไอ้ฟากใอ้น้องโอเอาไปซื้อขนมหัวนางโอเนาะอันแม่ของนางซื้อยังหรอแอร์อ๋อแม่แอร์หรอมีลูกซื้อโอ้ไว้สิ <c oughs> ก็คือไอาา้ว่างอะไรทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเงินของอ่าพอบัญชัยเนาะก็ไอา้านีคมแล้วก็ไอจา,ารจเญ่ยกมือขึ้นขอบใจคนนะขอบใจเออเพื่อใจบุญทางซองสามานเนาะเอาเป็นอะไรคือน,น,น้าเซาด์บุีใจอะ ทันไม่ได้ใช้อาะคือนอกเงินมันมาคยป้าแข่งปลกดมเอ้าปลาป้ายนี่แล้วปลาดำจาวกับปลกคอยอ๋อขนาดเอาไม้ไปหนิบเสียโคอยเสือกอยังปลกคอยคอยเนาะอ่าเมื่อวานฉันก่อนเมื่อี้นะวันศุกร์อ่ะนะครับเบื่อแต่ยังเรียนต่ออ๋อโอเคมียังสีบอลน้ำเพลินปะ โอ้มีละมีแต่ดีใจเนาะดีใจแท้กินยังมุนีพากันกินยังพักอยากกินสิ่คือเพ่ไปซื้อมากินได้เงินก็เอาไปไม่ผมมีรถินอ๋อ้เจ็ไปไวจะไปห้องมอผมมีเงินสินไก่กินได้ด้วยนะไหนฮะข้าไก่ตอนแรงพากันกินเนออพากันแต่งกิน ไดออ้หมดแล้วบ <c oughs> อกขนมได้หมดแล้วแะก็โอเคชน,นะใส่กับก่อนเนละย,ย,ย,ยคิดา่<บ>าสีบนะ่ได้เห็นหน้าในคิดา่าสี <c oughs> มาาายุคือกับบุญำบุหัวนองเ,องเหลิมเฮียนไอโทรห้าทางเบอก็มับดูไม่เห็นนะก็ซก็ซงย้ง พูถึงแก่น้องซ่หน้องก็ไ่ตอบหนอกมืจานิหนงกดท้ายสินายงานกดท้ายโลุ่ดท้ายเร็มโล่กดขวยักดกท้ายกันสินายสู้รยะ่สู้ไม่เต็มกะท้ายว่าสัเนี่ยมันว่าไอ้มานั่งยื่นมันบึ้องื่นว่าไอ้มันเบึ้งแลี้ยมเบ้องมันนั่งอ๋อขึ้นไปขึ้นไปเบิ้องยื่นที่อ๋อมันเบื้งเล้มันขึ้นไปเบิ่งแล้เรา เห็นอันบนนอนคืออันคือความจริงคันเจ้ามีไม้นี่แต่ล่างเจ้ามีไม่เจ้าเจ้าแปลงฟ้ากันให้น้องเลยน้องเป็นเช้าเราเนี่ยแปลงฟ้ากันแบบเห็ดหองของน้องโดยเฉพาะเลยเนี่ยนอนกันให้เถื่อนง่ายหมดให้เตะกล้องนอนนอนกันนี่ก่อนอ้าวใช่ได้ก็เบิังเบิังยังน้อนนะบังยังน้อนนะได้เข้ากอนยิ้มมึงโน่นน่ะคือเ่ิ้มักยิ้มเลมืันนี้จะเป็นยังไงฮ ได้เงินล้านละใจชั้นนะเอาแบงค์แบงค์ไปใช้คือว่าอยากได้เก็บก็ไปซื้ออยากได้กระเป๋าก็ไปซื้อแล้วก็เอาไว้นะาห,ากหนักซาไปโอเคนนนะเนาะเนาะเตรียมก่อนเ้าะยืดมีแห้งหมดสุดฟูสุดคนนะสบายดีวดันนี้แถวบ่ได้ลมกันเฮงพี่น้องเฝ้ามาเฝ้าไปแล้วก็อาาาาไอ้ยางบ่ได้เอาไม้ามาเนาะอาจจะได้ยินแต่เสียงคู่คิวแล้วบ่ได้ยินเสียงของน้องเนาะก็ต้องขอโถดแน่นพะี่น้อง อันนี้น้องว่าไปโรงเรียนนะเป็นมือพักแบบทางโรงเรียนนะจะมีเวียกนะเนาะน้ะนอ,งนองก็เลยพักยื้อเยี่ยนอันนั้นไม่อันนั้นไม่ขอบเขตเฮืนนอนเนาะก็คือว่าโอเคแล้วนะครูคิควก็ต้องขอขอบขอบใจทางไอ้บัญชัยไอ้นิคมแล้วก็ไอ้เจริญเนาะเขาหายไอ้ทางซ้ำจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอด,ปลอด,ปลอดไปพ่อแม่พี่น,น้องที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจกับครูคิวกับเ่นเดียวกันอ่อาเขาห้จงมีแต่ความสุขปราศจากโรคภยัยไข้เจ็บ คจ,จะได้ความขายามินเนี่ยแหละพี่นอ้องเราพบกันนะพี่น้องนะเอาสบายดี